เรามาติดตามดูประเด็นในส่วนของช่วงแรกนะครับเป็นช่วงของการรายงานสภาพดินฟ้าอากาศที่ได้มีการประกาศเตือนในส่วนของฝนตกหนักระวังน้ำท่วมดินโคลนถล่มอะไรก็เป็นเรื่องของการเตือนนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วอยากจะอธิบายว่าก็ไม่ได้มีพายุอะไรที่เกิดขึ้นเพียงแค่ ลมมรสุมตามฤดูกาลก็คือลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก็เริ่มที่จะมีกำลังแรงขึ้นเท่านั้นเองครับทีนี้ประเด็นที่อยากจะนำเรียนต่อก็คือว่า ภายใต้ ข้อมูลข่าวสารในปัจจุบันเนี่ยมันเป็นข้อมูลที่จะทำให้เรานั้นตื่นตระหนกตกใจบางครั้งก็จะเป็นเรื่องของความกลัวบางครั้งก็เป็นเรื่องของเอ่อความรู้บางครั้งก็เป็นเรื่องของเหตุผลอธิบายอย่างนี้ครับว่าหลังจากที่ผมเองนั้นได้นำเรียนไปเรื่องของนักวิชาการนะครับและผู้เชี่ยวชาญที่ได้ระบุเรื่องของอิทธิพลของ รานียาคือฝนตกชุกฝนตกต่อเนื่องฝนตกยาวนาน ซึ่งมันจะยาวไปจนถึงเดือนกุมภาพันธ์นั้นนั่นคือโครงสร้างหรือเอ่อการคาด หมายในภูมิภาคของทวีปเอเชียเราแต่ สิ่งหนึ่งที่ผมเองได้ย้ำไว้แล้วครับว่ามันยังมีอีกตัวแปรหนึ่งที่สำคัญก็คืออิทธิพลของหย่อมความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนที่จะมาเป็นตัวต่อต้านตัวกลบกระแสตัวที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างเมื่อวานซืนนี้นะครับหลังจากที่เรานำเสนอไป ก็มีอิทธิพลของลมเหล่านี้กดลงมาถึงภาคตะวันออกเรารู้สึกได้ เรารู้สึกได้ และแมลงก็รู้สึกได้เราจะเห็นแมลงปีกแข็งเนี่ยมาอยู่ในช่วงของตอนเช้า นี่คือประเด็นหนึ่งครับที่ผมยังนำเรียนว่าบางครั้งการที่เรารับข้อมูลก็ทำให้เราได้รอบรู้ได้มีความระมัดระวังและมีการเตรียมการในการป้องกันแต่เราก็อย่าไปวิตกจนเกินไปมันอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในกรณีตรงนี้ เพราะข้อมูลนั้นเราก็พอที่จะทราบครับว่าอิทธิพลของมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนก็มีกำลังแรงที่จะแผ่ลงมาในเดือนพฤศจิกายนหรือเดือนธันวาคมก็คงเป็นเหตุการณ์ที่เอามาทบทวนเอามาย้ำกันอีกครั้งหนึ่งครับ ก็ต้องขออนุญาตประชาสัมพันธ์งานบุญของวัดเขาจันทาธิตะวิริยาจารย์นะครับ ในวันที่ สี่ กันยายนนะครับก็จะมีงานทำบุญสังคายนามันติกาบังสกุลแด่ผู้มีคุณของเราทุกคนทุกท่านในการครบอายุ หกสิบเอ็ด ปีของพระอาจารย์วิสุทธิ์วิสุทโธ ก็แจ้งมายังพี่น้องเกษตรกรนะครับท่านที่ต้องการที่จะร่วมบุญมันติกาบังสกุลอุทิศบุญส่วนกุศลให้กับ ญาติพี่น้องบิดามารดาก็ขอ เรียนเชิญนะครับมาร่วมพิธี หรือท่านอาจจะนำเอารูปหรืออัฐิหรือเขียนชื่อนามสกุลของผู้มีพระคุณเจ้ากรรมนายเวรใส่ในโกศในมณฑลพิธีเพื่อประชุมเพลิงณวัดเขาจันทาธิตวิริยาจารย์ในวันพุธที่สี่กันยายนโดยในส่วนของเวลา แปดนาฬิกาก็จะเริ่มที่ศาลาหอฉันนะครับจะมีการถวายพระฐานพระบิณฑบาตครับสี่วัดจำนวนสิบหกรูปเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาจะเข้าสู่ศาลาพระพุทธชิน มงคล เจ้าคณะอำเภอท่าใหม่เจ้าอาวาสวัดเขาสุกิมพระครูกันตะรัตนาภรณ์ ก็จะเป็นประธานพิธีประชุมเพลิงพระสงฆ์สิบรูปก็จะสวดมาติกาบังสกุลกรวดน้ำเป็นการเสร็จพิธี สำหรับพี่น้องเกษตรกรท่านที่ต้องการร่วมบุญนะครับสังคายนามาติกาบังสกุลแด่ผู้มีพระคุณท่านก็สามารถที่จะร่วมบุญได้นำภาพนำอัฐิหรือเขียนชื่อนามสกุลในวันพุธที่สี่กันยายนเวลาที่จะทำการ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาณศาลาพระพุทธชินมงคล วัดเขาจันทาธิตวิริยาจารย์ สำหรับประเด็นสาระในเช้าวันนี้เป็นวันพุธนะครับโครงการที่เรานำเสนอเป็นการเรียนรู้หรือการทำสวนมังคุดทางอากาศก็คือติดตามฟังทางรายการวิทยุของเราในวันนี้จะเป็นตอนที่เจ็ด ในตอนที่เจ็ดนั้นเป็นประเด็นที่มาจากคำถามจากพี่น้องเกษตรกรผู้ติดตามรายการผู้ปลูกมังคุดและก็ปฏิบัติตามแผนก็คือหลังจากที่เราได้ดำเนินการนะครับในการกระตุ้นหรือการทำให้มังคุดแตกใบอ่อน เรา ทราบดีอยู่แล้วนะครับว่าวิธีการที่เราจะทำให้มังคุดออกดอกได้รุ่นแรก ที่อยู่ในช่วงปลายเดือนพฤศจิกาหรือธันวานั่นหมายความว่าเดือนนั้นจะต้องเป็นมังคุดที่มีใบแก่มีใบอายุเกิน สี่ ห้า หก เจ็ด เดือนเขาจึงจะออกดอกได้ในรุ่นแรก ดังนั้นเพื่อที่เราจะป้องกันไม่ให้มังคุดแตกใบอ่อนในเดือนที่จะออกดอกนั่นหมายความว่าเราก็จะต้องมาทำให้มังคุดนั้นออกใบอ่อนก่อนหรือแตกใบอ่อนก่อนเราเริ่มมาตั้งแต่เดือนกรกฎาคมก็แล้วยังไม่แตกถึงเดือนสิงหาก็ยังไม่แตก ประเด็นในวันนี้ก็คงเป็นเรื่องของการตั้งประเด็นคำถามว่าแล้วเราจะดำเนินการกระตุ้นหรือชักนำให้มังคุดแตกใบอ่อนต่อไปหรือไม่ วันนี้เรามาฟังคำตอบกันครับ ในประเด็นคำถามนั้นนะครับก็ได้ถามว่าเดือนสิงหาคมแล้วที่เราดึงมาแล้วเนี่ยเราจะต้องกระตุ้นหรือดึงใบอ่อน ใหม่ไหมคำตอบคือเราก็ยังคงต้องดำเนินการต่อไป สาเหตุที่เขาไม่แตกในช่วงที่ผ่านมานั้นอาจจะมีองค์ประกอบหลายด้านนะครับซึ่งผมเองนั้นจะไม่ย้อนกลับไปแต่ เราจะเดินหน้าต่อไปประเด็นคำถามก็คือแล้วอย่างในกรณีสารกระตุ้นเนี่ย ไทโอยูเรีย หรือจะเป็นยูเรียบวกสารสกัดจากสาลายบวกธาตุสังกะสีบวกอะโทนิก นั่นเป็นสูตรที่สอง กรณีถ้าเรายังดำเนินการในเดือนสิงหาคม เราจะใช้ สารไทโอยูเรียบวกยูเรีย ตามที่ได้อธิบายมายังคงใช้ได้หรือไม่ ก็ต้องเป็นคำตอบว่ายังคงสามารถที่จะใช้ได้อยู่นะครับ ประเด็นคำถามต่อมาก็คือแล้วในส่วนของอัตราการใช้ พี่น้องเกษตรกรครับก็ต้องนำเรียนนะครับว่าอัตราการใช้นั้นเราก็จะดูตามแต่ละผลิตภัณฑ์ไปอย่างเช่นกรณีของไทโอยูเรีย คือต้องอธิบายว่าไทโอยูเรียนั้นเป็นสารในกลุ่มสารเขาเรียกว่าสาร พี จี อาร์ หรือสารกระตุ้น หรือสารควบคุมการเจริญเติบโตซึ่งปัจจุบันเนี่ย ไม่มีจำหน่ายนะครับในร้านค้าอาจจะมีหลงเหลืออยู่กับพี่น้องเกษตรกรผู้ทำลำไยเท่านั้นเองหรืออาจจะมีบ้างในบางจุด อัตราการใช้ก็คือสามร้อยห้าสิบกรัมต่อน้ำสองร้อยลิตร ถึงสี่ร้อยกรัมต่อน้ำสองร้อยลิตรอันนี้คืออัตราของสารไทโอยูเรีย ส่วนในด้านของ ยูเรียก็คือ สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ ชนิดพ่น อัตราที่เราใช้ในมังคุดนั้นถ้าเราใช้เดียวๆเราจะต้องใช้ที่หนึ่งกิโลกรัมต่อน้ำสองร้อยลิตร คือบางท่านนั้นอาจจะถามว่าเอ๊ะทำไมมันใช้มากขนาดนั้นเชียวหรือ พี่น้องเกษตรกรครับจริงๆแล้วนะครับผมอธิบายอย่างนี้ว่าจากการทำงานศึกษาวิจัยและข้อมูลในส่วนของตัวปุ๋ยทางใบเนี่ยอัตราที่ต่างประเทศหรือที่เขาแนะนำเนี่ยเขาจะใช้ที่อัตราหนึ่งกิโลกรัมต่อน้ำสองร้อยลิตรหรือหนึ่งร้อยกรัมต่อน้ำยี่สิบลิตร แต่เนื่องจากเขาเป็นประเทศเมืองหนาวเพราะฉะนั้นเราอยู่เมืองร้อนเราก็อาจจะ ร้อนชื้นเนี่ยเราก็เกรงว่ามันจะเป็นพิษ เราก็จะใช้โดยไม้ผลทั่วไปจะใช้ที่สูงสุดก็คือห้าร้อยกรัมคือหรือครึ่งกิโลกรัมต่อน้ำสองร้อยลิตรแต่สำหรับมังคุด เราต้องใช้ในอัตราสูงสุดครับก็คือร้อยกรัมต่อน้ำยี่สิบลิตรหรือหนึ่งกิโลกรัมต่อน้ำสองร้อยลิตรแต่ถ้าเราเอาตัวยูเรียชนิดพ่นทางใบ มาใช้ร่วมกับไทโอยูเรียเราก็จะใช้แค่อัตราสามร้อยกรัม ไม่เกินห้าร้อยกรัมต่อน้ำสองร้อยลิตรร่วมกันได้ ก็จะเป็นส่วนช่วยกระตุ้นและช่วยสนับสนุน อย่างกรณีของการใช้ยูเรียเนี่ยนะครับเป็นการเพิ่มไนโตรเจนบวกกับความร้อนบวกกับแสงแดดบวกกับความชื้นก็จะทำให้ในส่วนของยูเรียนั้นเข้าไปทำหน้าที่ในการกระตุ้นหรือสร้างฮอร์โมน จี เอ หรือ Gibberellic acid ซึ่งเป็นฮอร์โมนในการแตกใบอ่อน ซึ่งให้ทางราก ผมนำเรียนว่าก่อนที่เราจะดำเนินการดึงทางใบ เราก็จะต้องหว่านทางระบบราก ในว่าการหว่านทางระบบรากนั้นเป็นการเสริมนะครับต้นเล็กอาจจะสามร้อยกรัมต้นโตขึ้นมาหน่อยอาจจะห้าร้อยกรัมครึ่งกิโลต้นใหญ่มากๆก็อาจจะหนึ่งกิโลกรัมต่อน้ำต่อต้น อันนี้เป็นส่วนที่เราเสริมก่อนหลังจากนั้นห้าวันหรือเจ็ดวันเราจึงจะเข้าไปทำการดึงในส่วนของทางใบ ในการดึงทางใบนั้นเราก็จะปฏิบัติเหมือนกันครับคือดึงสองครั้งห่างกันสิบวัน เท่ากับว่าเราจะอยู่ในช่วงสิงหาและอาจจะอยู่ในช่วงของกันยา นี่เป็นประเด็นคำตอบเพื่อให้ท่านได้คำตอบอย่างชัดเจน สิ่งหนึ่งที่ผมเองอยากจะฝากไว้คือในช่วงนี้นะครับ ถ้าท่านเป็นผู้ที่ติดตามในรายการของเราเราก็จะแจ้งแล้วว่า ในส่วนของอิทธิพลของลานีญาที่นักวิชาการหรือผู้เชี่ยวชาญได้ออกมาชี้แจงแล้วนะครับว่า อิทธิพลของลานีญาจริงๆเข้ามาหรือยังเข้ามาแล้วครับแต่เขายังไม่มีอิทธิพลสูงยังอยู่ในระดับปานกลางเพราะนั้นก็เหมือนกับไม่มีอิทธิพล บ้านเราจึงเป็นภาวะที่กลางวันยาวตีห้าก็สว่างแล้วหกโมงเย็นก็ยังสว่างอยู่สภาวะอากาศเช่นนี้เหมาะมากนะครับสำหรับการกระตุ้นหรือการชักนำให้ไม้ผลแตกใบอ่อนโดยเฉพาะมังคุด พูดถึงอากาศณเวลานี้เหมาะสมและก็เป็นจังหวะโค้งสุดท้าย ที่เราจะดำเนินการพ่นดึง หลังจากนั้นเนี่ยพอเข้าสู่เดือนกันยายน อิทธิพลของภาวะลานีญาจะเริ่มมีอิทธิพลสูงขึ้นนั่นหมายความว่าฝนตกชุกฝนตกต่อเนื่องฝนตกยาวนาน จะเกิดขึ้นในพื้นที่ภาคตะวันออก ซึ่ง ลักษณะสิ่งแวดล้อมตรงนี้เนี่ยจะเป็นส่วนที่ไม่ให้หรือทำให้การแตกใบอ่อนของไม้ผลทุกชนิดยากขึ้น ผมจึงย้ำว่าช่วงนี้เป็นช่วงสำคัญครับที่เราจะต้องเร่งดำเนินการเปิดโคนคาดโคนแต่งกิ่งจะทำอะไรก็แล้วแต่ถ้าทำมาแล้วก็ไม่ต้องไปทำนะครับหว่านยูเรียทางดินถ้าจะให้ดีกว่านี้เราก็ลาดอาหารทางดิน ที เค พัท ที เค ซอยหนึ่งเซอร์คอน ที เค ซอยสอง เติมลงไป ในส่วนของทางระบบราก ประเด็นต่อมา เหตุผลสำคัญที่อยากจะฝากต่อก็คือว่า ถ้าในกรณีท่านที่ติดตามในการวางแผนการผลิตมังคุดของเรานะครับ โดยปกติเนี่ย ในการที่เราได้ระบุไว้แล้วว่านางมังคุดในสวนของเราเนี่ยจะมีสามสภาวะหรือสามสภาพ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะมีต้นที่อ่อนแอต้นทรุดโทรมต้นที่ให้ผลผลิตสภาพใบยังไม่พร้อมก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เราจะต้องไปฟื้นฟูสภาพต้น จะได้ผลผลิตไม่ได้ผลผลิตเราก็ไม่ต้องไปมองแต่เราจะต้องฟื้นต้น ส่วนที่สองคือมีผลผลิตความสมดุลระดับปานกลางซึ่งมังคุดส่วนนี้ต้องแตกใบอ่อนหนึ่งรุ่นใบ คือใบรุ่นนี้แหละครับ แต่ว่าเวลาที่เราเข้าไปกระตุ้นเราไปชักนำแล้วเนี่ยเขาจะเป็นการออกดอกมังคุดในรุ่นที่สอง รุ่นที่สองก็อาจจะเป็นในเดือนมกราคมกุมภา อันนี้คือกลุ่มนี้ก็ยังคงต้องไปกระตุ้นต้องไปชักนำให้แตกใบอ่อน ส่วนกลุ่มที่สามก็คือไม่ได้ให้ผลผลิตในปีที่ผ่านมาใบสมบูรณ์ใบดีตอนนี้ยังไม่แตกใบอ่อน ถามว่าเราต้องดึงไหมต้องปฏิบัติต้องดึงครับแต่มีเงื่อนไขว่าหลังจากในส่วนของการปฏิบัติครั้งนี้แล้วในต้นที่สมบูรณ์เราจะไม่ดำเนินการต่อนะครับผมย้ำ เพื่อให้เห็นภาพที่ชัดเจนคือต้นที่ไม่ได้ผลผลิตต้นที่ใบดีต้นที่สมบูรณ์เราดึงใบอ่อนมาแล้วตั้งแต่เดือนกรกฎาคมก็แล้วสิงหาก็แล้วและรอบนี้คือรอบสุดท้าย ถ้าหลังจากนี้เขาไม่แตกใบอ่อนแล้ว ในเดือนกันยายนและเดือนตุลาคมเป็นเดือนที่มีสภาวะฝนตกชุกฝนตกฟ้าปิดดินแฉะมังคุดจะไม่มีการแตกใบอ่อนโดยธรรมชาติ ดังนั้นเราก็จะหยุดการดำเนินการทั้งหมดในมังคุดต้นเหล่านี้ ถามว่าเอ้า ทำไมมันไม่ตรงกับสิ่งที่ท่านได้รับข้อมูลเลยว่าต้องทำท่านหนึ่งสองสามสี่ห้า พี่น้องเกษตรกรครับ นั่นคือระบบการผลิตโดยหลักการทั่วๆไปครับแต่เราอยู่กับมังคุดมากว่าสี่สิบปีมีงานศึกษาวิจัยที่ยืนยันผลได้ชัดเจนดังนั้นก็อยู่ที่ดุลพินิจของพี่น้องเกษตรกรที่จะตัดสินใจก็แล้วกันแต่ถ้าให้แนะนำผมก็จะแนะนำว่าการชักนำการกระตุ้นหรือการทำให้มังคุดแตกใบอ่อนครั้งนี้คือรอบสุดท้ายหลังจากชุดนี้ไปแล้วยี่สิบวันถ้าเขาไม่มีการแตกใบอ่อนเราจะไม่ดำเนินการอะไรทั้งสิ้นในมังคุดต้นเหล่านี้คือต้นที่สมบูรณ์ต้นที่มีใบดีต้นที่ไม่ได้ให้ผลผลิตและใบก็มีอายุห้าเดือนหกเดือนเจ็ดเดือน เราจะไม่ดำเนินการอะไรเลยในหลังจากเดือนกันยาและเดือนตุลาคม ช่วงนี้พักฟังสิ่งที่ดีๆจากผู้ให้การสนับสนุนรายการสักครู่หนึ่งก่อนครับ
โทนิก อะโทนิกคือสาร เอ็น ซี พิเศษที่เข้มข้นและมากด้วยคุณภาพที่อยู่คู่กับเกษตรกรตลอดมา เพราะอะโทนิกได้รับการพัฒนาให้เป็นสารพลังงาน ส่งเสริมการสร้างราก กระตุ้นการแตกใบและดอก ส่งเสริมการเจริญเติบโตของผลเป็นอย่างดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ในสภาพดินฟ้าอากาศแปรปรวน ใช้อะโทนิกที่อัตรา สองถึงสิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร เป็นประจำ เพื่อผลของท่านจะได้โตไว ให้ผลดกรูปทรงดี อะโทนิกได้รับการไว้วางใจจากเกษตรกรมากว่า ห้าสิบ ปี บริษัทเจียไตจำกัด นำสิ่งดีๆ สู่เกษตรกร
ต้องถูกต้องประหยัดประโยชน์แล้วประอะไรนะอ๋อประกันคุณภาพ
ต่อไปเป็นรายงานข่าวในช่วงสภาวะเศรษฐกิจเช่นนี้ บริษัทแอปพลายเคมประเทศไทยจำกัด ขอให้พี่น้องชาวสวนทุกท่าน หันกลับมามองต้นทุนการผลิต และการพัฒนาคุณภาพผลผลิตให้สูงขึ้น เพื่อจะได้มีกำไรสูงสุด
ใช่ใช่เพราะเราใช้ปุ๋ยไบโอเมอร์มาตลอด ทั้งสูตรกระตุ้นใบ สามสิบ สิบสอง สิบสอง บำรุงใบก็ ยี่สิบ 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 สะสมการออกดอกใช้สูตร เจ็ด ยี่สิบสาม สามสิบสี่ แถมยังมีเอ็กซ์ตร้าเคที่ละลายน้ำเยี่ยม คุณภาพดี มีกำไรทุกปี
หาซื้อปุ๋ยไบโอเมอร์เอ็กตร้าเคได้ที่ร้านเคมีเกษตรทั่วไปและชัยพฤกษ์เกษตรทุกสาขา
ข่าวเด็ดเทคโนครอปตอนการเตรียมต้นทุเรียนให้แตกใบอ่อนดีหลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วทางดินควรให้ปุ๋ยให้น้ำพร้อมกับการราดสารกระตุ้นระบบรากเคโมตินเคโมตินจะช่วยสร้างรากใหม่ให้มาดูดกินปุ๋ยต่อจากนั้นทางใบฉีดพ่นเทนเนอร์และไฮพาวเวอร์ ยี่สิบเอ็ด เจ็ดเจ็ด พ่น สองถึงสาม ครั้งจะทำให้ต้นทุเรียนแตกใบอ่อนเร็วและสม่ำเสมอทั่วทั้งต้นอย่าลืมเตรียมต้นทุเรียนให้แตกใบอ่อนดีใช้เทนเนอร์ไฮพาวเวอร์ ยี่สิบเอ็ด เจ็ดเจ็ด และเคโมตินผลิตภัณฑ์ทรงคุณภาพจากเทคโนครอป
ป้องกันกำจัดโรครากเน่าโคนเน่าผลเน่าในทุเรียนต้องโฟลีอาฟอสสี่ร้อยเท่านั้นโฟลีอาฟอสสี่ร้อยได้รับการรับรองผลจากทางราชการให้ใช้ฉีดเข้าต้นทุเรียนโดยเฉพาะเจ้าเดียวในประเทศไทย และโฟลีอาฟอสสี่ร้อยยังได้รับการพิสูจน์แล้วจากเกษตรกรทั่วโลกด้วยประสิทธิภาพของสาร เอ็ม ดี เค พี ที่บริสุทธิ์ด้วยน้ำใส ไร้ซึ่งการปลอมปนของสีต่างๆสินค้าคุณภาพราคายุติธรรมของบริษัทกรีนลีฟจำกัดเท่านั้นมีจำหน่ายที่ร้านเคมีเกษตรชั้นนำทั่วประเทศ
ผลิตภัณฑ์ ที เค ซอย เป็นชุดอาหารเสริมทางดิน จากห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร ที่ได้พิสูจน์ผลงานเป็นที่ประจักษ์ในการสร้างความสมบูรณ์แข็งแรงกับพืชไม้ผลหลายชนิด สามารถฟื้นฟูสภาพต้นหลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตได้อย่างรวดเร็ว เห็นผลได้ภายใน สิบห้าถึงสามสิบ วัน สามารถใช้ได้กับระบบน้ำหรือเครื่องฉีดพ่นยาเคมี โดยปรับเป็นละอองหยาบๆฉีดพ่นไปที่ดิน บริเวณรากฝอย ชายพุ่ม ทุกๆ ยี่สิบ ถึง สามสิบ วัน เพื่อสร้างความสมบูรณ์ของใบ ระบบราก ลำต้น กิ่งก้าน รวมถึงสะสมอาหารเพื่อการออกดอกติดผล และผลผลิตที่มีกิน จากห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร
มาแล้ว มาแล้ว พบกับปุ๋ยบาวคอนตราคอมโปเอ็กซ์เพรสเป็นปุ๋ยซัลเฟตแท้ แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์จากประเทศเยอรมนี ใช้กระบวนการผลิตแบบ mix acid ทำให้ปุ๋ยตอบสนองต่อทุเรียนและไม้ผลได้ดีเยี่ยม ปุ๋ยบาวคอน เม็ดแกร่ง เม็ดดี ไม่มีฝุ่น ขนาดเม็ดปุ๋ยสม่ำเสมอ หว่านง่าย เต็มไม้เต็มมือ หว่านแล้วกระจายตัวดีธาตุอาหารละลายง่าย ละลายดี ธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริมครบในเม็ดเดียว ทุเรียนและไม้ผลต่างๆ ดูดกินได้ไว ปุ๋ยตอบสนองรวดเร็ว และเป็นประโยชน์ต่อเนื่องยาวนาน ความเค็มต่ำเป็นมิตรกับระบบราก เพราะเป็นปุ๋ยซัลเฟตร้อยเปอร์เซ็นต์ปุ๋ยบาวคอนตราคอมโปเอ็กซ์เพรสมีด้วยกัน สาม สูตร ยี่สิบ สิบ สิบ ฟื้นต้นทำใบใหม่ สิบสอง สิบเอ็ด สิบแปด สะสมอาหารเบ่งผูบำรุงลูก สิบห้า ห้า ยี่สิบ สร้างน้ำหนักเพิ่มคุณภาพผลผลิตส่งเสริมรสชาติกลิ่นสี ปุ๋ยที่ผู้เชี่ยวชาญแนะนำต้องปุ๋ยบาวคอนตราคอมโปเอ็กซ์เพรสจากประเทศเยอรมนี มีวางจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วไป
ครับท่านสามารถที่จะหาซื้อได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน เราฟังสาระต่อจากในช่วงที่หนึ่งกันต่อได้เลยครับกับกรณีของมังคุด หลายท่านก็จะสงสัยว่าอ้าวทำไมล่ะ ก็เพราะว่า สิ่งที่เรากำลังจัดการตรงนี้เนี่ยเราจะ ไม่ให้เขาแตกใบอ่อน การไม่ไปดำเนินการใส่ปัจจัยการไม่ไปกระตุ้นการไม่ไปตัดแต่งการไม่ไปเปิดโคนการไม่ไปทำอะไรนั้นเป็นส่วนที่จะทำให้มังคุดเขาอยู่นิ่งๆไม่แตกใบอ่อนแล้วก็สะสมความสมบูรณ์ต่อไปอีกหนึ่งเดือนจนกระทั่งผ่านเดือนพฤศจิกายน เมื่อผ่านเดือนพฤศจิกายนแล้วเขาก็จะมีส่วนสำคัญในการออกดอกได้ นี่คือหลักที่จะต้องอธิบายให้กับพี่น้องเกษตรกรได้เห็นภาพด้วยเหตุผลนะครับ ท่านอาจจะสงสัยว่าอ้าว ในส่วนของวิธีการตรงนี้ทำไมไม่ทำกับมังคุดทั้งหมด ทั้งที่ต้น ทรุดโทรม ต้นที่ ยังอยู่ในภาวะปานกลาง พี่น้องเกษตรกรครับเราต้องเข้าใจพฤติกรรมนะครับว่ามังคุดเป็นพืชที่ค่อนข้างจะมีใบหรือแว็กไขที่จะหนามีระบบรากที่ลึกกว่า แปดสิบ เซนการเจริญเติบโตเขาค่อนข้างจะช้าเพราะฉะนั้นในเมื่อเรา ทราบหลักการตรงนี้แล้ว เราไม่สามารถจะไปบังคับมังคุดได้แต่เราสามารถที่จะไปสนับสนุนการเจริญเติบโตได้ดังนั้นสิ่งที่ผมกำลังให้พี่น้องเกษตรกรเห็นภาพก็คือเราให้เขามีเวลาสะสมความสมบูรณ์ต่อไปในเวลาที่สภาวะอากาศไม่เอื้อต่อการแตกใบอ่อน หัวใจสำคัญปีนี้อยู่ในช่วงเดือนพฤศจิกายน ฝนยังตก ความชื้นยังสูงแสงแดดยังแรง นั่นหมายความว่าพืช จะสร้างระดับฮอร์โมน จี เอ หรือ Gibberellic Acid มังคุดจะมีโอกาสแตกใบอ่อนสูงมากครับแล้วถ้าแตกตรงนี้แล้วอาจจะได้ผลผลิตและอาจจะไม่ได้ผลผลิตเลยก็ได้ในฤดูกาลปีนี้ วิธีการที่เราจะไปบังคับเขาไม่ได้เรา ก็ต้องป้องกันเขาไม่ให้เขาแตกใบอ่อน กรณีที่ท่านได้ข้อมูลมาว่าเราจะต้องใส่ตัวนั้นเราต้องพ่นตัวนี้เพื่อคุมใบผมตอบได้เลยครับว่าทั้งหมด ไม่ได้มีอิทธิพลเพียงพอที่จะไปบังคับมังคุดได้ถ้าเขาจะแตกต่อให้ท่านพ่นอย่างไรใส่อะไรเขาก็จะต้องแตก อันนี้เป็นคำสั่งภายในของเขาดังนั้นจึงต้องเอาเรื่องนี้มาย้ำ และก็ให้เห็นภาพเพื่อให้เข้าใจในการวางแผน ถ้าท่านพี่ติดตามรายการของเราในปีที่ผ่านมา ผมได้อธิบายไว้ว่า หลังจากเดือนสิงหาที่เรากระตุ้นเราชักนำไปเสร็จเรียบร้อยในต้นที่สมบูรณ์ต้นที่พร้อมต่อการออกดอกต้นที่เป็นใบแก่ เราจะไม่เข้าไปดำเนินการอะไรเลยนะครับตั้งแต่ปุ๋ยก็ไม่ให้ วัชพืชก็ไม่กำจัด การที่เราเลี้ยงไว้ซึ่งวัชพืชในโคนการไม่ไปดำเนินการอะไรนั้นเป็นการให้เขาพักตัวอยู่ในสภาวะที่สิ่งแวดล้อม เอื้ออำนวยต่อการแตกใบอ่อน แล้วเราจะดำเนินการเมื่อไหร่ในเมื่อ เราสามารถที่จะ ควบคุมสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้ในสภาวะแวดล้อม เมื่อใดก็ตาม ที่เกิดสภาวะฝนทิ้งช่วงอาจจะห้าวันตกหกวันตกสี่วันตกตกเล็กๆน้อยๆ ตรงนั้นเราถือว่าสภาวะฝนทิ้งช่วงแล้วนะครับ มังคุดทั่วไปจะแตกใบอ่อนแต่มังคุดที่เราดำเนินการตรงนี้ เรายังไม่เข้าไปทำอะไร และเมื่อไรก็ตามที่มีสภาวะฝนทิ้งช่วงจริง ความชื้นสัมผัสในอากาศต่ำลงมาถึงกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าเราควบคุมปริมาณน้ำได้แล้ว ควบคุมความชื้นในอากาศได้เขาเขาคุมโดยธรรมชาติ ถ้าท่านที่มีเครื่องวัดความชื้นก็ขอให้ไปดูครับว่ามันต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อนั้นแหละครับเราจึงจะเข้าไปสู่กระบวนการเปลี่ยนโครงสร้างจากการที่ให้เขานั่งอยู่นิ่งๆไม่เจริญเติบโตเป็นการสร้างความเครียดและเป็นการสร้างสภาวะใบอ่อน นี่คือการ วางแผนทั้งหมด ในส่วนของการทำสวนมังคุดทางอากาศในตอนที่เจ็ดนี้ ก็คือการกระตุ้นหรือการชักนำให้แตกใบอ่อนในเดือนสิงหากันยายังคงต้องดำเนินการต่อไปแล้วก็ในส่วนของต้นที่สมบูรณ์เราก็จะดำเนินการแค่เพียงตรงนี้และจะไม่ดำเนินการต่อว่าจนไปจนกว่าเกิดสภาวะอากาศเปลี่ยนแปลงนั่นก็คือมีสภาวะฝนทิ้งช่วง ความชื้นสัมผัสต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เราสามารถควบคุมระบบน้ำได้ใบมีอายุ ห้าหก เดือน เจ็ด เดือนเราก็จะเข้าสู่กระบวนการชักนำให้ออกดอกนี่คือสาระคำตอบจากที่ได้สอบถามมาในเช้าวันนี้ครับ สำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลงครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีครับ